ถือว่ากระแสเรื่อง UVC นี่มาแรงนะครับ หมอก็เลยอยากเอาความรู้ให้ผู้สนใจและประชาชนทั่วไปด้วยว่า การใช้รังสี UVC หรือการซื้อผลิตภัณฑ์ UVC ทั้งหลายเพื่อเอามาใช้ประโยชน์ ต้องมีความรู้เกี่ยวกับเรื่อง UVC ในส่วนที่สำคัญ โดยองค์ความรู้ที่เราใช้ในตู้ใบนี้ เราพบว่าความยาวคลื่นเป็นสิ่งที่ต้องสำคัญต้องเน้นนะครับ ว่าเป็นความยาวคลื่นในช่วง range ของ UVC เพราะในแสงแดดเราไม่มี UVC หรือวัดได้น้อยมากนะครับ เพราะไม่ผ่านชั้นโอโซน มันเป็น UVA และก็ UVB เป็นหลักนะครับ UVC ใช้คำว่าเป็นศูนย์เลยก็ได้ ดังนั้นอย่างเครื่องดูธนบัตร หรือเครื่องอบเล็บพวกนั้นนะครับ เป็น black light นะครับ หรืออาจจะมีข้ามเข้ามาในรังสี UVA นะครับ แสงออกเชื่อมเป็น UVB นะครับ ส่วน UVC ไม่ปรากฏในธรรมชาติยกเว้นสร้างขึ้นมาด้วยหลอด หรือการเผาไหม้ของดาวฤกษ์นะครับ ที่ใช้ดูทางดาราศาสตร์นะครับ เราจะวัดด้วยกล้องที่อยู่นอกอวกาศ ดังนั้นการเรียนรู้ว่ารังสี UVC ที่มีความยาวคลื่นที่เหมาะสม ซึ่งความยาวคลื่นมันกว้างมากนะครับ แต่เราใช้ความยาวคลื่นในช่วงที่เป็น germicidal effect นะครับ อันที่หนึ่งนั้นก็ต้องรู้ความยาวคลื่นที่หลอดนั้นใช่หรือเปล่า ทุกตู้เราซื้อหลอดแล้วต้องวัดความยาวคลื่น สอง ต้องรู้ปริมาณว่าโดสของมันหรือปริมาณของรังสีนั้นที่ระยะห่างที่กำหนด มีปริมาณที่พอกับการฆ่าอะไร อยู่บนพื้นผิว อยู่บนอากาศ หรืออยู่บนน้ำหรือคอลลอย ดังนั้นต้องรู้ อันนี้เราทำเพื่อหน้ากาก เอ็น เก้าสิบห้า แล้วรังสี UVC นั้น เรามีความทนของหลอดกี่ชั่วโมง อย่างที่เราใช้ในตู้นี้มีความทนของหลอด เก้าพัน หรืออย่างน้อย แปดพัน ชั่วโมง เพราะเราจะกำหนดให้ใช้เพียงแค่ หกพัน ชั่วโมง เราไปพบอีกความจริงอีกว่าบริเวณขั้วหลอดห่างจากขั้วหลอด สามถึงสี่ เซนติเมตร ทั้งขั้วบนและขั้วล่าง ไม่มีปริมาณรังสี UVC ออกมาเลย มันออกตรงกลาง มันเกิดจากการปรากฏการณ์ที่ใส่พลังงานเข้าไป มันเป็นการให้ตัวไอประหลอดมีพลังงานแล้วเกิดความไม่มีเสถียรภาพ ก็คายพลังงานให้อิเล็กตรอน ก็เป็นปรากฏการณ์โฟโตอิเล็กทริกนะฮะ แล้วก็เกิดการส่งอิเล็กตรอนออกมาเป็นความยาวคลื่นเท่ากับที่ UVC ที่ความยาวคลื่นนั้น แล้วก็ไปทำลายโปรตีน หรือเกิดภาวะ photochemical fusion นะครับ ตรง pyrimidine base นั่นก็คือการทำลายเชื้อจุลชีพทุกอันรวมทั้งไวรัส อันนี้ก็คือองค์ความรู้ที่ต้องรู้ให้จริง แล้วเราไปทดลองตั้งแต่แรกใช้หลอดเดียว สุดท้ายเรามาพบว่าใช้สองหลอดก็ไม่เพียงพอ เพราะว่า span ของรังสีหรือลำของรังสีมันแคบมาก สิ่งที่เราเห็นใน การเปิดตู้ มันเป็นแสง black light ถ้าเป็นแสง ยู วี เอ ยู วี บี ยู วี ซี จะมองไม่เห็นนะครับ แสง black light ก็คือเป็นแสงที่ม่วงแสงความถี่อยู่ในช่วงความยาวคลื่นที่เรามองเห็นดังนั้นการมองเห็นแสงสีม่วงนั่นไม่ใช่ ยู วี ซี นะครับ ยู วี ซี ยู วี เอ ยู วี บี มองไม่เห็นดังนั้นถ้าเราจะเห็นก็ต้องวัดด้วยเครื่องดังนั้นผลิตภัณฑ์ที่ซื้อที่ใช้หรือหลอดที่ใช้ก็ต้องเป็นหลอดต้องเป็น ยู วี ซี นะครับ ยู วี เอ เนี่ยฆ่าเชื้อโรคได้น้อยมากนะครับแล้วยังสามารถเชื่อมโปรตีนที่ขาดแล้วกลับมาต่อได้ดังนั้นก็ไม่ใช่ประโยชน์นะครับแต่เราเอา ดับเบิลยู เอช โอ เคยพูดว่าเอาน้ำไปตากแดดนะครับหกชั่วโมง ก็ฆ่าเชื้อได้เหตุผลที่ฆ่าเชื้อได้เพราะอะไรรู้ไหมครับ รังสี ยู วี เอ เนี่ยไปทำปฏิกิริยากับน้ำแล้วก็เกิดเกิดไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์นั่นแหละตัวฆ่าเชื้อ ส่วนการใช้รังสีอย่างอื่นเช่นไมโครเวฟทำไมใช้ไม่ได้มันทำให้เกิดการเขย่าของโมเลกุลน้ำทำให้เกิดความร้อน รังสีอินฟราเรดก็ทำให้เกิดความร้อนทำให้เกิดโครงสร้างหน้ากากเสียนะครับแล้วก็ไม่ใช่ความยาวคลื่นที่เชื้อโรคชอบไม่ได้ทำลายเชื้อโรคได้นะครับก็เลยขยับเข้าไปที่ รังสี ยู วี ทั้งหลายก็ต้องไปจบที่ ยู วี ซี ที่ความยาวคลื่นที่กำหนดที่ผมบอกแต่แรกว่าอยู่ในช่วงประมาณ สองร้อยห้าสิบ ถึง สองร้อยหกสิบห้า นาโนเมตร ถ้าเป็นจากนั้นแล้วก็เป็นเรื่องอื่น อันนี้คือเกร็ดความจริงสุดท้ายเรามาจบที่สี่หลอดฝั่งละสองหลอดเพื่ออะไรเพื่อฆ่าเชื้อในห้องของตัวโตตัวตู้เองเชื้อในอากาศเพราะมันเป็นของสกปรกเข้ามา ก็จะถูกทำลายในอากาศหมดสิ้นสองผนังฝั่งตรงข้ามของแต่ละฝั่งก็ถูกการฉายแสงทำลายหมดสิ้นมันก็เข้าไปเป็นตู้ที่สะอาดทั้งสองอย่างคือทั้งสองผนังแล้วก็ยังทำความสะอาด ตัวหน้ากากไปเรียบร้อยในตัวนะครับอันนั้นก็คือสิ่งที่ควรจะมีความรู้เพราะว่า รังสี ยู วี ซี ถ้ามีความยาวคลื่นที่เหมาะสมและมีรังสี ยู วี ซี จริงเป็นประโยชน์ทั้งสิ้นนะครับเพียงแต่ว่าจะเปิดนานไหมคำว่าปริมาณก็คือต้องเปิดนานระยะห่างที่ไกล มากขึ้นจากแหล่งกำเนิด ความเข้มของรังสีจะลดลงด้วยระยะห่างยกกำลังสองดังนั้นมันจะลดลงอย่างรวดเร็ว มากเลยแล้วลำรังสีมันก็ไม่กว้างมากดังนั้นมันต้องรู้ด้วยว่าต้องใช้สองหลอดเพราะเหตุผลนี้แหละครับเพื่อให้ครอบคลุมสแปนของหน้ากาก เอ็น เก้าสิบห้า ดังนั้นเป็นเลยเป็นหน้าตาออกมาเป็นลักษณะนี้มีสองหลอดอย่างนี้มีผลิตภัณฑ์อย่างนี้ทดลองเวอร์ชันนี้เป็นเวอร์ชันที่ห้าแล้วดังนั้นการจะใช้รังสีไปอบอย่างอื่นที่ ไม่ได้คิดกังวลมากว่าจะทำลายเชื้อได้มากได้น้อยคือความสามารถในการติดเชื้อหรือขยายหรือจำลองตัวเองมันหายไปของไวรัส แต่ถ้าเป็นหน้ากาก เอ็น เก้าสิบห้า คือความปลอดภัยของทางการแพทย์โดยแท้จริงเพราะเป็น พี พี อี ที่ถือว่าอันตรายที่สุดเพราะเป็นทางเข้าของเชื้อโรคเราจึงต้องเน้นว่าเรื่องนี้ไม่ใช่ของเล่นนะครับและเป็นเรื่อง New Normal ที่ดีนะครับแต่มีข้อเตือนใจอยู่สามข้อสำหรับเรื่องการ reuse นะครับ เตือนใจข้อที่หนึ่งคือ เอ็น เก้าสิบห้า ที่ใช้ต้องเป็น เอ็น เก้าสิบห้า แท้ แปลว่าของที่ใช้ที่ผมไปทดลองเองผมพบว่าบางอันเป็น เอ็น เก้าสิบห้า ที่เรา ถูกปั๊มตาขึ้นมาแล้วก็สุดท้ายไปทดสอบความสามารถในการกรองได้แค่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ บ้าง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ บ้าง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ บ้าง เอ็น เก้าสิบห้า แท้ จะกรองได้ ขนาดอนุภาค ศูนย์จุดสาม ไมครอนได้ไม่น้อยกว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งโดยจริงๆแล้วมันได้เก้าสิบแปด เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับ แล้วก็เล็กกว่า ศูนย์จุดสาม ด้วยซ้ำไป นะครับ อันนี้อันที่หนึ่งก็คือเป็นหน้ากากแท้ อันที่สองก็คือว่าเป็นหน้ากากแท้เป็น medical grade ก็ได้ ถ้าไม่ได้ก็เป็น industrial grade ก็ได้นะครับ แต่เมื่อเป็น industrial grade แปลว่ามันไม่มีคุณสมบัติในการกันซึมผ่านของของเหลว เราจึงแนะนำ ต่อให้เป็น medical grade หรือ industrial grade เราก็อยากให้ทำอย่างเงี้ย อย่าลืมที่หนึ่งคืออย่าลืมต้องเป็นของแท้ อย่าลืมที่สองก็คือ ใช้ surgical mask นะครับ ซึ่งอันนี้หาง่ายกว่าใช่ไหมครับ มาปิดด้านหน้าแล้วก็ใส่ใช่ไหมครับ ปิดด้านหน้าแล้วก็ใช้งาน เพราะอะไรครับ ถ้าเป็น industrial grade ก็จะปกป้องการซึมผ่านของของเหลวใช่ไหมครับ และถ้าเกิดมีการเปื้อเปื้อนเป็นคราบเลือดสิ่งคัดหลั่ง การ reuse ไม่แนะนำ งั้นนั้นเมื่อใช้อย่างนี้ก็คือทำให้ทั้ง medical grade และ เกรดอุตสาหกรรมหรือ industrial grade ใช้งานได้ทั้งคู่ ไม่ต้องกังวลครับ ถ้ามันเป็นของแท้ปลอดภัยแน่ และก็ไม่ให้เปรอะเปื้อนจะได้ reuse แล้ว reuse อีกได้หลายครั้ง อันนี้อาจารย์นิติวัฒน์ท่านก็พูดแล้วนะครับ ผมก็เลยเอามาพูดซ้ำในนี้อีกทีหนึ่ง ดังนั้น อันสุดท้ายอย่าลืมอะไร เมื่อ reuse หลายครั้ง ทุกครั้งก็ต้องทำการ user seal check ทดสอบ หายใจออกหายใจเข้าเพื่อดูว่ามี leakage ไหม เพื่อจะให้รู้ว่าหน้ากากเนี่ยยังคงสมบูรณ์ดี ใช้งานซ้ำได้แน่นอนและปลอดภัยแน่นอนนะครับ งั้นก็ฝากไว้ สาม ข้อ สาม อย่าลืม นะครับ ขอบคุณครับ